แล้วจะเดินลงไปทำไมอะ ฮะ เดินลงไปทำไม ไปเดินลงไปเถิบลงไป เถิบลงไปอีก เถิบลงไปอีก เร็ว <laughs> เอามาลงทางนี้แทน โอ้ ทางนี้มีดอกไม้ โอ้ เดินลงไปดูดอกไม้ โอ้ย โอ้ย เดินไปดูดอกไม้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ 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 ใส่ตุดเด้เฮ้ย หมู หมูเห็นอะไรหมู โอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อยู่ตรงนั้นอะไร เฮ้ย อะไร <laughs> ลงไปอีก ลงไปอีก เธอไปอีกแล้ว เธอไปอีก <laughs> เธอไปอีกดิ อะไรอ่ะ <laughs> เธอไปอีกแล้ว <laughs> เออเธอไปอีก เธอไปอีก